อโรคยาปรมาราภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ วันนี้เรามีเรื่องราวเคล็ดลับการดูแลสุขภาพจากสารสกัดของสมุนไพรนำมาฝากกัน ซึ่งในผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรตรา Arshithong Gold ก็มีสารสกัดสำคัญจากสมุนไพรถึง หก ชนิดด้วยกัน และได้รับฉายาว่าเป็นฉัตรถีอโรคยา คำว่าฉัตรถีหรือฉัตถะในภาษาบาลีสันสกฤตนั้น แปลว่าหก ฉัตรถีอโรคยาจึงหมายถึงสิ่งที่ทำให้เราปลอดโรคทั้งหก นั่นก็คือที่มาของสุดยอดสมุนไพร หก ชนิด ที่รวมตัวกันในเครื่องดื่มสมุนไพร Arshithong Gold ซึ่งประกอบไปด้วย สมุนไพรชนิดที่หนึ่ง ขมิ้นชัน ขมิ้นชันนั้นอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด เช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี วิตามิน อี ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และเกลือแร่ต่างๆ รวมไปถึงเส้นใย คาร์โบไฮเดรต และโปรตีน ถ้าเราสกัดสารสำคัญจากขมิ้นชันออกมา เราจะได้สารที่เรียกว่า เคอร์คูมินอยด์ ที่มีส่วนช่วยในการลดอาการอักเสบ บำรุงตับ ช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานเป็นปกติ รวมทั้งดูแลอาการโรคเกี่ยวกับแผลในกระเพาะอาหาร ลำไส้ รวมไปถึงกรดไหลย้อนได้ดีอีกด้วย สมุนไพรชนิดที่สอง ผักคาวตอง ซึ่งมีสรรพคุณในการต่อต้านมะเร็ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ช่วยบำบัดฟื้นฟูโรคความดันโลหิตสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ต้านทานโรค ช่วยยืดอายุผู้ป่วยให้สู้โรคได้นานมากขึ้น มีส่วนช่วยยับยั้งเบาหวาน รักษาความสมดุลของร่างกาย สมุนไพรชนิดที่สาม มะระขี้นก ซึ่งในมะระขี้นกมีสารชาเลนติน สามารถช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการชะลอความแก่ชรา ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในตับอย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ป้องกันการหนาตัวของผนังหลอดเลือดแดง เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ต้องการควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกาย สมุนไพรชนิดที่สี่ มะขามป้อม อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และยังประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ใยอาหาร และคุณทราบหรือไม่ว่าวิตามินซีจากผลของมะขามป้อมนั้นมีปริมาณมากกว่าน้ำส้มคั้นถึง ยี่สิบ เท่า สมุนไพรชนิดที่ ห้า ชาเขียว โดยมีสรรพคุณในการช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ รักษาภาวะซึมเศร้า ดื่มแล้วกระปรี้กระเปร่า แก้อาการหวัด แก้อาการร้อนใน ช่วยขับสารพิษ และช่วยขับเหงื่อในร่างกาย ช่วยแก้อาการเมาจากการดื่มสุรา มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ช่วยในการเพิ่มจำนวนแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ ช่วยในการล้างพิษและกำจัดพิษในลำไส้ได้ด้วย ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดในร่างกาย ป้องกันตับจากภาวะพิษต่างๆ รวมทั้งป้องกันโรคเกี่ยวกับตับได้ดีอีกด้วย สมุนไพรชนิดที่ หก ใบหม่อน ซึ่งในใบหม่อนมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์จากการทำลายของอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์เพิ่มระดับภูมิคุ้มกัน ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด และลดความดันได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และที่กล่าวมาทั้งหมดก็คือฉัตรถีอโรคยา กับสุดยอดสมุนไพรทั้ง หก ชนิด ที่ช่วยยับยั้งและป้องกันการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญวันนี้ได้มีนวัตกรรมในการนำสุดยอดสมุนไพรทั้ง หก ชนิด มารวมตัวกันในรูปแบบของเครื่องดื่มสมุนไพรสกัดเข้มข้น ดื่มง่ายได้ประโยชน์ รสชาติอร่อย อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สมุนไพรนวัตกรรมคุณภาพ การันตีด้วยรางวัลเหรียญทองระดับโลก เชิญพิสูจน์ได้แล้ววันนี้